มาทำขนมถ้วยแต่งหน้าแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะเอาใบเตยหั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และจะปั่นให้ละเอียดเลย ได้แล้วเอาเทกรองพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นจะเอาถ้วยตะไลเรียงใส่ลังถึงไว้ และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดให้ถ้วยร้อนเลย และจะเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อม น้ำตาลมะพร้าว และน้ำใบเตยใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ คนคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วจะใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ คนๆให้เข้ากันและเอาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นจะใช้แป้งข้าวเจ้าเทใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำกะทิใส่ลงไปนิดหน่อยกันค่ะ คนๆผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน ได้แล้วใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ ถ้วยที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาในส่วนของน้ำใบเตยมาคนๆ และตักหยอดใส่ถ้วยเลย ไม่ต้องหยอดเต็มนะคะ เหลือไว้ใส่หน้าขนมด้วย ของกวางประมาณนี้ และปิดฝา นึ่งไฟกลางค่อนไปทางแรงที่ เจ็ด นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย เบาไฟและเอาในส่วนของฟักทองที่เตรียมไว้มาใส่ลงไปเลย จะใช้เป็นเผือกหรือเป็นมันแบบต่างๆที่เพื่อนๆชอบก็ได้เลยนะคะ ได้แล้วเอาในส่วนของน้ำกะทิมาคนๆ และหยอดใส่ให้เต็มถ้วยเลย สามารถแต่งหน้าขนมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ได้แล้วปิดฝาเร่งไฟกลางค่อนไปทางแรง หนึ่งทีแปดนาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้ทั้งหมด สามสิบ ถ้วยค่ะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จะได้ขนมแบบหอมหวานละมุนอร่อยไปหมดเลย น่ากิน